ถ้ารักษาอารมณ์ได้เนี่ย
ครับ
คนรับขึ้นได้ง่ายฮะ มันใช่เป็นภาพมันเป็นความรู้สึก
อืม
ก็เหมือนเราไปในเวลาเราสวนเสเฮฮากันเรานั่งปั๊บเราก็จะมีความรู้สึกตรงนี้มันมีอะไรใช่ไหมขนาดเราไม่ต้องสวดมนต์เลยอ่ะ
ครับ อืม
คืออารมณ์ดีนะ มันจะรับทั้งคลื่นดีหรือไม่ดีไง ถ้าอารมณ์ไม่ดีมัวแต่จ้อง อะไรว่าจ้องคือจ้องจับผิดจ้องอะไรเยอะแยะนั่นน่ะ
ครับ
มันไม่ได้อะ
มันก็ปิดคลื่นไปเลยนะครับ
มันก็ปิดปิดตัวเองฮะ
ปิดตัวเอง
เป็นผู้ต้องห้าม ห้ามรับรู้เรื่องราวอะไรทั้งสิ้น
อ๋อครับ
ตัวเองยังไม่รู้จักเลยนี่คือคือห้ามไง แล้วไปฝึกได้เหรอ
อืม
ฝึกไม่ได้ฮะไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาที่นี่นะถ้าเราอารมณ์สบายเนี่ย มันก็ได้ยินเสียงเพลงใช่ไหมจุ ไม่ใช่เพลงปัจจุบันนะเพลงอดีต
มีคนมาบรรเลงให้ฟัง
ใช่
ครับ
มีปี่มีระนาดมีอะไรเราฟังเราจะรู้เลยยุคนี้ไม่มีลักษณะเงี้ย แล้วอุปทานไหม ไม่มี
ครับ
ไม่มีเลยเราฟังเราก็รู้แล้วเอ๊ะมันอุปทานหรือเปล่าไม่ใช่เนี่ย ยุคนี้มันไม่มีเนี่ยเพลงอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพอเพอมีนางรำมาลำให้ดูอีกเสร็จเลย เออดีไหมล่ะตัวว่า
ครับ
เออเราจะได้รู้ว่าอดีตเขาเป็นยังไงคนแถวเนี้ย
อืม
คืออดีตปัจจุบันคืออดีตไง
ที่ทิ้งไว้ในบริเวณนี้
ปัจจุบันมาจากอดีต
ครับ อืม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่ว่าจะช้าเร็วแตกต่างกันส่วนหนึ่งก็มาจากอารมณ์ของบุคคลที่แตกต่างกัน
ถูกฮะหลวงพ่อท่านบอกพวกทำกรรมฐานไม่เกิดเนี่ย
ครับ
ท่านว่าอยู่กับอารมณ์ที่ดีเนี่ย ใช้เวลาไม่ถึงค่อนชีวิต ก็จะรู้ว่ามีกำลัง คือบุญน่ะ มันจะบันทึกบุญตลอดอารมณ์ไม่ดีจะเปลี่ยนมาเป็นบุญไง
ครับ
ทีนี้บุญมันจะไหลเข้าตลอดเราไปไหนบุญก็ไหลเข้าตลอดนะ พลังงานที่ดีไหลเข้าตลอดนะเพราะมันพลังงานเดียวกัน ลองคิดดูที่ว่าจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีกำลังจิตเราเนี่ยกำลังใจเราเนี่ย
อืม
รู้ไหมอ่ะ
ครับ
รู้ ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก ที่ไม่รู้นะเพราะมันตัดร้อนนะ หงุดหงิด อะไรจ้องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ครับ อืม
หลวงพ่อท่านไม่ให้ดูใคร
ไม่ให้ดูใคร ไม่ให้มองใคร
ใช่ ให้ดูตัวเองนะ
ครับ
ให้อยู่ในคลื่นของความดีตัวเองนี่แหละ
อืม
เป็นหลักนะ
เพราะถ้าคลื่นเราดี คลื่นเราเบา เราสบายเนี่ยครับหลวงตา มัน
ไกลนะตุ รับคลื่นใกล้ๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะไปโลกธาตุนู่นนะ
ครับ
คลื่นมันละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ลองนึกเนี่ย มนุษย์หลากหลายคลื่นใช่ไหม เทวดาในจาตุมอีกคลื่นหนึ่ง
อืม
คลื่นที่ใกล้มนุษย์สุดจาตุมดาวดึงยามาดุสิตคลื่นละเอียดไปเรื่อยๆไปถึงพรหม
ครับ
ลองคิดดูพรหมละเอียดขนาดไหนอะ ละเอียดจน ควบคุมทั้งหมดเลย จนรู้จากละเอียดเห็นหยาบไปเลย
อืม
ใช้มองจากละเอียดมาหยาบเลยเลยไอ้หยาบมองไปละเอียดมองได้ไหม สัมผัสไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ไงแล้วมันจะไปรู้อะไร คืออารมณ์สบายไหมอารมณ์พรหมไง อารมณ์อารมณ์ไม่ อารมณ์ไม่รำคาญว่าซะ
ครับ
เออพอรำคาญมันก็เปลี่ยนพับนะ นี่แล้วมันก็ฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ ฝึกอะไรอ่ะฝึกศีลสมาธิและปัญญาไง
อืม ฝึกตัวเอง
<laughs> ฝึกศีลก็คือปกติ
ครับ อืม
ฝึกปัญญาคือการพิจารณา
ครับ
ฝึกสมถะ <laughs> สมาธิก็คือการสวดมนต์คือการแผ่
อืม
ง่ายไหม
ครับ
นี่เข้าใจเรื่องกินนอนสวดมนต์หรือยัง
อืม
ถ้าเข้าใจแล้วท่านไม่ทำก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เพราะวันเวลาผ่านไป
ไม่คอยใครครับ
ไว ไวนะวันนี้หมดแล้วเนี่ยวันนี้ ท่านจะมัวแต่ งมโข่งอยู่ไม่ได้นะ ท่านต้องรีบทำแล้ว
เพราะอย่างเวลาที่เรามีอารมณ์ปกติอารมณ์เบาสบายเนี่ยครับหลวงตาแต่มันก็มักจะมีคลื่นที่ไม่ดีหรือความคิดที่ไม่ดีผุดขึ้นมาบ้างแต่ไอ้คลื่นตัวนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไม่นาน
ไม่นานนะ
เหมือนมันขึ้นมาให้เราพิจารณาหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ถูก แสดงว่ายังมีอยู่นะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
มันมาที่ไหนจ๊ะอะไรนะพิจารณาก็จะรู้แล้ว
อืม
มันมาจากอดีตแน่นอนเลยปัจจุบัน
ครับ
กรรมไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อ
มันก็ต้องมาจากอดีตดิ
อืมแต่กลับกันถ้าเกิดไอ้เรื่องราวพวกนี้มันขึ้นมาตอนที่อารมณ์เรายิ่งฉุนเฉียวหงุดหงิดมันจะยิ่งต่อไอ้เรื่องราวพวกนี้เข้าไปอีก
โอ้ ต่อยาวเลยตุ๊
ครับ
เหมือนผัวเมียด่ากันต่อยาวเลยฮะ พรรณนากันยาวเลย แต่ถ้าอารมณ์ดีวันไหนงุงงิงงุงงิงกันก็ต่อยาวเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> เวลาเล่นไพ่เพลินก็ต่อยาวเหมือนกันนะ
ครับ
เวลาร้องรำทำเพลงเพลินก็ต่อยาวเหมือนกันนะ จนเมื่อยนะ
อืม ครับ
เมื่อยแล้วก็หยุดละ ทางโลก แต่ จิตจะภาวนาเนี่ยฝึกจิตเนี่ยไม่มีเมื่อย
ไม่มีเมื่อยครับ
ตลอดชีวิตและตลอดภพภพทุกชาติไม่มีเมื่อย มีแต่แก่งตลอดเวลา
แกร่ง
แกร่ง
ครับ
แข็งแกร่ง
อืม
แข็งแกร่งโดยใจ <laughs> แข็งแกร่งโดยจิต
ครับ
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรไม่เป็นอันตรายอะไร <laughs> คลื่นกระทบเนี่ย ไม่มีสะเทือน
ไม่หวั่นไหวนะครับ
ไม่มีสะเทือน
อ๋อ
ถึงสะเทือนก็หลบพับ
ครับ
แน่ฝึกไว้หลบมา
ที่หลบที่ดีที่สุดเนี่ยครับหลวงตามันอยู่ตรง
คือความเบา
ความเบา
ใช่ ฝึกไปทุกวันน่ะมันก็เบามั่งไม่เบามั่งอ่ะ
อ๋อ
มันก็เพลินไปเรื่อยๆถ้าไม่ขี้เกียจจริงๆนะ <laughs> ก็ไม่กี่ปีหรอก
ครับ
มันก็จะชินทีนี้ชินมันก็หลบได้แล้ว มันหลบตั้งแต่คลื่นที่ จะกระทบแล้วทุก
มันรู้ก่อนแล้วนะ
ใช่ เหมือนหลวงปู่น่ะ เวลาเรานึกถึงท่านบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ย
ครับ
จะอ้าปากสังกะโลแล้วมันมาแล้วประมาณนี้มันไว
ครับ อื
จิตมันตัวไวฮะ
ม
โคตรไวเลยฮะ ไวไม่ไวก็ลองพิจารณาตัวเองอะนอนหลับยังไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่เลยไวไหม
ครับ
ยังไม่รู้เลย กูหลับเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยชิวหายไปเลยเช้ามาเออเมื่อคืนมันหลับตอนไหนวะ ขนาดจ่ออยู่นะจ่ออยู่จ่ออยู่มันมันยังตามไม่ทันเลย
ครับ
ถ้าควบคุมมันได้จะสุดยอดแล้ว
อืม
ควบคุมตัวเองได้นะ
เหมือนที่ว่าหลบเนี่ยมันหลบในอารมณ์หลบในความคิด
ใช่
คือความคิดบางอย่างเนี่ยมันขึ้นมาปุ๊บถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เราก็จะคิดต่อแต่ทีนี้บางทีมัน
ถูก
ขึ้นมาเรา เรารู้มันจะเป็นโทษ
ตัด เราตัด
เราลบมันได้ตัดมันได้
ตัดคลื่นมัน แม่มันมา เราอยู่กับเพลินเพื่อนพวมเพลิดเพลินในกรรมฐาน
อืมครับ
อยู่ในไตรสรณาคม อยู่กับการแผ่เมตตา ถ้าทำบ่อยๆมันจะมีความสุข มันจะมีความภูมิใจในตัวเอง มันจะเป็น มันจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเกิดมามีคุณค่า มีประโยชน์ในภพชาติที่เกิด
มีประโยชน์
คิดลองคิดดูว่ามันจะขยันหรือมันจะขี้เกียจ
ครับ
เออ มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆถ้าคนที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ก็จะ กระจายกิจการ
ครับ
ถ้าคนปรารถนาเป็นปัจเจกภูมิก็จะไปฝึกละ
อื
ถ้าคนไหนตามโพธิสัตว์องค์ไหนองค์นั้นก็จะช่วยท่านละ
ม ครับ
มันไปละมันไปทำตลอดชีวิตละ ทีนี้ทำตลอดชีวิตกำลังเพลินเนี่ยมันก็ พอจะตายมันก็อธิษฐานเกิดเลย
ครับ
แล้วมันก็ชินไปเรื่อยเนี่ยเกิดทำตายไปเรื่อยเกิดทำตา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 ยลองคิดดูทุก เหมือนมนุษย์ทั่วไปไหม
โอ้
ไม่เหมือน เขาเรียกว่าทำ ฝึกให้เหนือ เหนือเหตุเหนือผลเหนือการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ทั้งหลายคือเป็นประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ในสังสารวัฏเนี่ย
ก็จะเป็นคนที่แตกต่างจากบุคคลทั่วๆไป
ถูก แก้ไขปัญหาชีวิตคนได้
อืม
แก้ไขปัญหาในโลกวิญญาณได้
ครับ
แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ เพราะเราแก้ไขปัญหาตัวเราเองมาแล้วไง
อืม
เรามา มีความภูมิใจแล้ว
ครับ
เรามีความอดทนแล้ว เนี่ย ตอนนี้เราชาตินี้เราทน ทนทำไหม
ครับ เพราะทุกอย่างเริ่มจากตัวเองขัดเกลาตัวเองฝึกฝนตัวเอง
ใช่
แล้วมันก็เป็นประโยชน์ค่อยๆกระจายไปจาก
ถูก
มนุษย์สัตว์วิญญาณ
มีประโยชน์กับตัวเองก็มีประโยชน์กับวิญญาณมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายละ
ครับ
พอรู้จักประโยชน์รู้จักประโยชน์รู้จักโทษ
อืม
รู้ทั้งสองทาง
ครับ เพราะสุขและทุกข์ เกือบทุกคนมันก็ไม่ต่างกันเรื่องราวทุกคนมันจะคล้ายๆกัน
ไม่ต่าง ไม่ต่างกันนะ
ครับ
ความสุขความทุกข์ไม่ต่างกันนะ
อืม
เรื่องทางทางโลกนะ
ครับ
แต่เรื่องทางธรรมนี่ก็ต่างกันนะ
สวดมนต์มาได้สี่ปีแล้วครับหลวงตา ถ้าเป็นเรียนก็จบปริญญาตรีไปแล้วก็คือสวดเช้ากลางวันเย็นแต่ทำไมมีความรู้สึกว่าจิตตัวผมเองเนี่ยเหมือนไม่มีกำลังเลยครับหลวงตา จะทำยังไงให้ก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ให้จิตมีกำลังแข็งแรง
จิตมีกำลังคือจิตมีสายใยกับไตรสรณาคม สายใยกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต คือที่ผู้มีกำลัง พอมีกำลังนะมันก็มีกำลังเสริม อาหารเสริม ในมนุษย์เนี่ย ทุกว่าอาหารเสริมมาจากไหน เออถ้าคิดได้ก็เก่งนะเนี่ย
ครับ
อาหารเสริมมาจากเทวดา
เทวดาเทพพรหม
เทวดาเทพพรหมมนุษย์ทั้งหลายที่มองเราแล้วรู้สึกดี มองเห็นเราสาธุ เทวดาก็อยู่ใกล้ๆเรารับบุญจากเราไปอาหารเสริมนั้นน่ะ
ครับ
แล้วกลับมาที่เราอีกโอ้โหคิดดูอาหารเสริมมีทั่วไป
อืม
กินอาหารแล้วมีอาหารเสริมเข้ามาอีกโอ้ ถ้าไม่เข้าใจแล้วไม่รู้จะทำไงแล้ว เพราะนั้น ท่านมาอยู่ที่นี่หรืออยู่สาขาของถ้ำเมืองนะทั่วไปเนี่ยท่านจงภูมิใจนะ ภูมิใจในชาตินี้โอ้ หลวงปู่เลี้ยงดีมากนะไม่ทำอะไรเลย ให้กินนอนสวดมนต์เราพิจารณาจริงๆเอ๊ะ ท่านคิดยังไง ท่านพิจารณายังไง เออ
ครับ
เราย้อนดูเดี๋ยวท่านพิจารณา พิจารณาได้ไง ท่านพิจารณาไก่ตุ ไกลมากเลย ท่านต่อหนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิเนี่ยประมาณไม่ได้
ครับ
โพธิสัตว์องค์หนึ่งเนี่ย คนที่ตามถ้ำองค์ เยอะแยะเนี่ยยิ่งวิทยาธิกาเนี่ย ท่านสร้างโพธิสัตว์สร้างพระพุทธเจ้ารุ่นหลังได้เนี่ยไม่มีประมาณเลย สร้างปัจเจกไม่มีประมาณนะ แล้วสร้างผู้ที่จะพ้นทุกข์ในอนาคตนี่ไม่มีประมาณแล้ว เพราะนั้นพื้นฐาน เนี่ยที่ท่านสอนนะคือกินนอนสวดมนต์นะ ร้อยคนอย่างน้อยๆกับสิบยี่สิบก็คงได้แล้วล่ะ
อืมครับ
ร้อยคนเนี่ย คือเขามีประโยชน์กับตัวเองแล้ว ในอนาคตเขามีประโยชน์กับตัวเองเขาก็มีประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต ส่วนหลวงพ่อก็ไปแล้ว ท่านไม่เกิด <laughs> ท่านก็ต่อ
ครับ
ต่อไปเรื่อยๆนะ ท่านที่เรียกว่าหน่อพุทธภูมิ หน่อมันจะมีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ต้นกล้วยถ้าไม่ถอดหน่อก็ตายหมดแหละ
ครับ
ต้นไผ่เนี่ยถอดไปเรื่อยๆพอออกดอกก็ตายหมด ตายทั้งต้นเลย เคยต้นไผ่ตายไหมตุ
ครับ
นั่นน่ะตายทั้งต้นเลย
และการที่เราจะตอบแทนบุญคุณของหลวงปู่หลวงตาได้ดีที่สุดนะครับ
สวดมนต์ ตอบแทนบุญคุณคือสวดมนต์ เวลาสวดท่านก็อยู่กับพุทธมนต์ อารมณ์ท่านก็อยู่กับพุทธมนต์ อารมณ์ท่านก็ห่างจากความรู้สึกที่ไม่ดี ท่านห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ช่วงระยะเวลาที่ท่านสวดนั่นแหละเห็นไหมถ้าไปด่าใครก็ไม่ได้แล้ว ถ้าไปทำอันตรายใครก็ไม่ได้ ท่านคิดได้นิดๆหน่อยๆแต่ท่านเพลินไปเรื่อยๆถามว่าปิดสนิทเลยตอนนี้ เหมือนร้องเพลงเลย นอนที่ไหนนั่งที่ไหนก็สวดนั่งคนเดียวก็สวดมันเพลินนะ แป๊บเดียวเอ้า จะตายแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยโอ้ร้อยปีสี่หมื่นวันนะ วันยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่จะอยู่กี่วันนะเนี่ย ไปแล้วเนี่ยโอ้ยโชคดีนะขอบคุณหลวงปู่ขอบคุณหลวงตาขอบคุณทุกคน <laughs> ที่สร้าง <laughs> สถานที่พักกายพักใจให้หนูให้ผมนะครับเนี่ยคิดออกแล้วนะ ต่อไปข้างหน้าคิดออกแล้ว
ครับ
พอคิดออกแล้วเราคิดถึงเราแล้วตอนนี้ อืมพอคิดถึงเรากระแสเราก็ไปแล้วตอนนี้ คิดถึงหลวงปู่กระแสหลวงปู่ก็ไปหลวงปู่ท่านทำยังไงในอดีตมันก็มีความรู้สึกขึ้นมาละ เพราะมีสายใหญ่ แฮ่ คิดได้นะครับ
<laughs>
ถ้าคิดได้รีบทำซะนะถ้าคิดไม่ได้
ครับ
<laughs> ก็มัวไปทำอะไรก็ทำไปเถอะ
<laughs>
อ้าวก็ถูกแล้ว ทำให้ใครไม่ได้เนี่ย
เราใครทำใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่มีใครทำให้ใครได้
ครับ
ทำเอง
อืม
แต่ทำลูกก็ได้อยู่
<laughs>
ตู้นี่ทำลูกได้
ครับ
เจริญเผ่าพันธุ์ได้ ถ้าทำเองไม่ได้ไง
มี เสกเด็กเข้าท้อง
สิ่งที่ทำเองได้ <laughs> ต้องทำเอง
ครับ
สิ่งที่ทำเองไม่ได้ก็ต้องไปช่วยกันทำประมาณนั่นแหละ
อืม อย่างดงฤาษีนะครับหลวงตา ทำไมหลวงตาถึงคิดที่จะสร้าง ดงฤาษี
ตรงฤาษีไม่มีข้อวัดเลยนะทุ มันได้หลากหลายเลย
ครับ
จะเป็นฤาษีก็ได้จะเป็นนักบวชก็ได้จะเป็นแม่ชีก็ได้จะเป็นพระก็ได้จะเป็นผัวเมียก็ได้ เข้าใจไหม
อืม
มันไม่มีไม่ใช่วัด
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สารปฏิบัติธรรมเป็นฤาษี ผู้มีตบะ
อืม
ผู้มีความอดทน ผู้มีความเพียร
ครับ
ผู้มีความ เพียรอย่างยิ่ง
อ๋อ
งั้นจะมีคนมาอยู่ที่นี่อยู่โดยไม่ไม่ได้ทำอะไรนะ
ครับ
อยู่ในกุฏิอยู่ใน ถ้ำ หรือไม่อาบน้ำในอนาคตจะมีอยู่นะ
อืม
ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันไม่อะไรทั้งนั้น
ครับ
คือคือเรา คือมาฝึกที่นี่แล้วแต่จริตของท่าน แล้วแต่ความชอบ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่ความพอใจความยินดีของแต่ละท่าน
ของตัวท่านเอง
ถูก
ครับ
ท่านอยากมีฤทธิ์ท่านก็มาฝึกได้ ท่านอยาก ทำขึ้นแบบหลวงปู่ก็ได้มันมีได้หลากหลายเลย
ครับ อ๋อ เพราะก็มีญาติธรรมเหมือนเขาก็สงสัยนะหลวงตาว่าทำไมหลวงตาถึงเลือกที่จะสร้างเป็นดงฤาษีสร้างเป็นสถานธรรมแต่หลวงตาไม่ทำเป็นวัดหรือหลวงตามองเห็นในอนาคตว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันยุ่งยากหรือมันง่ายต่อยุค
ถ้าเราเป็นวัด
ในอนาคต
เราก็อยู่กับ เราก็อยู่กับ พุทธศาสนา ศาสนาพุทธมันมีตั้ง สี่ห้านิกายนะทุ พุทธเราเนี่ย
ครับ
นิกายใหญ่ๆคือทำ นิกายนิกายกับวัดทั่วไป ธรรมยุต กายใหญ่ๆมีสองนิกายมีธรรมยุตกับมหานิกาย แล้วมีจีนนิกายรามัญนิกายอนัมนิกาย มอญนิกาย นิกายสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเราก็ได้แถวเนี้ย เละเทะนิกาย นิกายเละเทะใช่ไหมทีนี้ถ้าเราอยู่โดดเดี่ยวเนี่ย ไม่ขึ้นกับใคร
ครับ
ขึ้นกับพรหมปัญโย ดู ขึ้นกับวิริยะตโล พรหมปัญโยอุปถัมภ์ประมาณนั้นแหละ เราฝึกในการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เราฝึกให้ท่านสัมผัสเรื่องความสงบ ให้สัมผัสเรื่อง ฤทธิ์ จะเป็นบุญญาฤทธิ์หรือจะเป็นอิทธิฤทธิ์หรืออะไรก็ตามนะท่านมาฝึกได้ เรามีพร้อม สถานที่พร้อม อาหารพร้อม ไม่ใช่ฝึกสองสามวันกูก็ไปแล้วนะไม่ใช่ ถ้าฝึกก็ฝึกจริงๆแล้วหลายปีนะ
ครับแล้วอย่างเรื่องของการฝันนะครับหลวงตาการที่เราจะฝันถึงใครสักคนหนึ่งที่เราไม่เคยเจอหรือไม่รู้จักแสดงว่าส่วนหนึ่งเรามีสายใยความผูกพันเกี่ยวกับข้องกับคนนั้นหรือเปล่า
มีฮะ ความรู้สึกถ้าเราอยู่กับหลวงปู่หรืออยู่กับพระหรืออยู่กับการสวดมนต์เนี่ย
ครับ
เรามองเราก็เป็นความรู้สึกแล้วทุก ความรู้สึกผูกพันหรือไม่ผูกพันหรือเฉยเฉย
มอง ครับ
หรือรู้สึกดีหรือไม่ดีมีฮะ
อืม
ถ้ามีความรู้สึกไม่ดีมีความรู้สึกโกรธอะไรเนี่ยก็ต้องห่างๆหน่อย
ครับ
เพราะมันเป็นคลื่นที่ ปะทะกันในอดีต
<laughs>
มาปะกันแล้วก็มีความเกลียดชังกันเลยโดยที่ไม่รู้จักกันเนี่ย
ครับ อืม
บางที เห็นหน้าแล้วเออ คุ้นๆอะไรประมาณนี้รีบเข้าไปเลย ถ้าดูเฟอร์นิเจอร์เยอะๆก็รีบไปขอสตังค์เลย เขาให้แน่นอนนะ
ครับ
อย่าไปขอตรงๆนะ
อืม
พี่ทำบุญกับหนูไหมนะหนูไม่มีอาชีพหนูเป็นนักบวช
ครับ
พูดตรงๆเลยอย่าไปอ้อมค้อม
อืม
เวลาขอขอตรงๆเลย
ครับ
เขาก็ให้อยู่นะดูก่อนก็นะว่ามีความรู้สึกของเขา พอมีอันมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
และอย่างบางคนที่เราเจอเรามีความรู้สึกขึ้นมาว่าเหมือนเราต้องเมตตาเขาช่วยเหลือเขาช่วยคนนี้แล้วเราจะช่วยเขาได้
ประมาณนั้นแหละหรือถ้าไม่พูดก็ต้องใช้การอธิษฐานใช้การนึกเอา
ครับ
เวลานึกอธิษฐานก็นึกถึงหลวงปู่ฤทธิ์จักรพรรดิไปที่เขาแล้วก็ ถ้าเกี่ยวพันกันก็ ล้วงมือในกระเป๋า <laughs> ก้าวเท้าเข้ามา ล้วงเข้ามาแล้วก็มาบริจาค
ครับ
พุทธังสตังใส่ย่าม
อ๋อ
ธัมมังสตังใส่ย่าม
อันนี้เป็นการพิสูจน์เรื่องคลื่นเรื่องความรู้สึก
กลางย่ามไว้เลย
<laughs> อืม ครับ
ถ้าไม่พูดก็ใช้ ใช้การอธิษฐานเอา
อืม
เคยทำนะตู้ที่พูดนี่เคยทำอยู่
ครับ
แต่ตอนหลังนะไม่ได้ทำ เพราะมัน มองใครแล้วก็โอ้ รู้สึกคุ้นๆทุกคนแหละ
<laughs>
ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เจาะจง
ครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าวิญญาณเทวดาเนี่ยมาสวดมนต์กับเราจริงไหมต้องพิสูจน์อย่างไรเนี่ย
ไม่ยากหรอก ที่ไหนมืดๆไปอยู่ที่นั่น อย่าไปอยู่ที่สว่างนะ คือสว่างเนี่ยมัน มันมันมันไม่วิเวก เนี่ยอย่างเงี้ยมาอยู่อย่างเงี้ยดึกๆมาเนี่ย ที่ถ้ำก็ได้ดึกๆตีหนึ่งตีสองไม่มีใครเนี่ย สวดสบายๆนะสวดเนี้ย บอกหลวงปู่ บอกท่านก็ได้หลวงปู่เนี่ย ฝึกมาตั้งนานนะอยากสัมผัส เขาว่าเวลาสวดเงินมีเทวดามีวิญญาณมาสวดด้วยหนูอยากสัมผัส จะได้เจริญศรัทธาอะไรประมาณนี้
ครับ
ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็สัมผัสเองนะ
อย่างการขอแบบนี้ไม่ได้เป็นการท้าทายหรือลบหลู่ดูหมิ่นใช่ไหมครับ
ไม่ฮะพิสูจน์ไง เป็นการพิสูจน์นะ แต่ท่าน ท่านหลวงพ่อนะ จริงๆนะท่านท่านให้ใช้ปัญญา เวลาจะขออะไรนะ
ครับ
ปัญญา อ้อมๆหน่อยประมาณนี้
ฝึกให้เราฉลาดบ้างนะครับครับ
เออท่านท่านชอบคนลวกๆอะไรประมาณนี้เขาจะว่าลวกไหม
ลวบแปลว่าอะไรครับ
ลวกแปลว่าอะไรทุ ฉลาด
ฉลาด
ลวก
อืม
ภาษาทางเหนือเนี่ย
<laughs> ครับ เมื่อเช้ามีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับหลวงตาแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุย กันพอประมาณพอจะแยกกันเนี่ยทำไมถึงมีความรู้สึก อัดอั้นตื้นตันอยากจะร้องไห้ทั้งๆที่เพิ่งเคยเจอกับเขาแค่ครั้งแรกเนี่ยนะครับ
อ๋อมันเคยพลัดพรากจากกัน
ครับ
พอจะจากกันอีกก็เลยมีความรู้สึก อัดอั้นตันใจ
อ๋อ
ในอดีตก็เคยพลัดพรากจากกันนะ
ครับ
พอโยนมาเจอจ๊ะเอ๋กันแล้วก็พรากจากกันอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม
สายใยแห่งกรรมในอดีต
ครับ
และสายใยแห่งกรรมในปัจจุบัน
ครับ
ไม่มีอะไรตัว นี่คือความรู้สึก นี่คือพิสูจน์ในการ ในเรื่องรูปกับนาม ตาเห็นรูปจิตสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึก
อืม
ถ้าไม่มีรูปเราก็ไม่สามารถรู้ได้ละ ไอ้คนนี้มันเกี่ยวพันกับเราหรือเปล่า
ครับ
มันเป็นอะไรกับเราเพราะไม่มีรูปให้เห็น นั่นแหละที่เรียกว่ารูปกับนามกายกับใจ
อย่างเรื่องการจากลาการพลัดพรากนะครับหลวงตาเหมือนทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆทำไมเราถึงต้องเป็นทุกข์เศร้าเสียใจกับมันเนี่ย
ก็มันติด ก็มันชินเลยตุ
ครับ
ผัวเมียญาติหลวงตาบางบางบางคู่นะ ขนาดเวลาตายก็ยังไปเผาพร้อมกันเลยตุ ใช่ เราเผาพร้อมกันนะ เมียตายก่อนผัวตายทีหลังยังเผาพร้อมกันรอไง ประมาณนี้ความผูกพันสายใย
ครับ
เรียกว่าสายใยแห่งกรรม
อืม
หนีไม่ออกนะ บางคนนะ ผัวซ้อมทุกวันยังหนีไม่ออกเลย เพราะสายใยแห่งกรรม อธิษฐาน อธิษฐานมา จะดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือจะเป็นยังไงก็จะช่วยเนี่ย เสร็จเลย
เสร็จเลยครับ
เขาอัดเมื่อไหร่ก็ยังอยู่นั่นนะ
ครับ
จนกว่าสายใยแห่งกรรมจะคลายลงนะ กูไปแล้วล่ะตอนนี้
อ๋อ
ทนมานานแล้ว
ครับ
ประมาณนี้ ตัดขาด สายใยขาด ระยะเวลาของกรรมหมด
อืม
แต่เรานี่ไม่ใช่นะ <laughs> เรานี่ไม่หมดนะ
ครับ
สายใยแห่งกรรมเราอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอยู่ตลอดเวลา เราสร้างสายใยกับท่านตลอดเวลา
อืม เหมือนเรา
แม้แต่นอนเราก็ยังสวดมนต์ให้หลับ
อ๋อ
เราหลับเราก็ฝันไปกับท่าน
ครับ
เออสายใยเป็นไง
อืม
แน่นไหม เข้าแน่นไหมเออแน่น
ครับ
<laughs> เวลาเห็นใครทำอะไรเนี่ย ทำความดีเราจะมีความรู้สึกปิติ นั่นไม่เริ่มมีสายใยแล้วเพราะคลื่นท่านคือคลื่นของคนบันทึกบุญ
ครับ
ผู้ที่บันทึกบุญ คือบันทึกได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
สายใยแห่งกรรม
ครับ
นี่ แล้วมันก็จะรู้ด้วยว่าเวลา สาธุเนี่ยรู้ด้วยว่าเขาทำตรงนี้อนาคตจะเป็นยังไง
อืม
สายใยมันไปจากปัจจุบันไปอนาคตไกลนะ